สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับด้านหน้าผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของอุโมงค์ทางคนเดินลอดครับที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ของสถานีรถไฟบางบำหรุนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะเป็นในส่วนของเขตพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีครับก็ขึ้นอยู่กับอำเภอบางกรวยนะครับ เนี่ยคือถนนที่รถจะสัญจรวิ่งผ่านนะครับ ส่วนทางด้านตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ พื้นที่ของลานจอดรถนะ ก็จะมีรถยนต์เนี่ยมาจอดกันตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของอุโมงค์ทางคนเดินลอดครับที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ของสถานีรถไฟบางบำหรุครับ เนี่ยเข้ามาบริเวณด้านในนะฮะ ก็ลักษณะนี่จะไม่ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับอุโมงค์ทางคนเดินลอดที่สถานีรถไฟบางบำหรุนะครับ เขาสร้างเนี่ยก็เพื่อเป็นการ รับกับทางด้านของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับที่วิ่งระหว่างช่วง สถานีกลางบางซื่อนะครับสถานีบางซ่อน สถานีบางบำหรุ แล้วก็จะไปสุดปลายทางที่สถานีรถไฟฟ้าตลิ่งชันนะ ตรงนี้นี่มีลิฟต์ด้วยนะครับ สามารถกดใช้บริการกันได้นะครับ นี่ครับด้านหน้าตรงนี้ครับจะเป็นบริเวณทางเดินนะ พอเข้ามาภายในอุโมงค์แล้วนี่ก็ ไม่ได้มีการประดับหรือว่า สร้างสีสันอะไรเหมือนกับอุโมงค์ทางคนเดินลอดที่อื่นๆนะ ก็จะเป็นแบบรูปแบบแบบ เรียบๆดูมาตรฐานนะครับสำหรับอุโมงค์ทางคนเดินลอดที่สถานีรถไฟบางบำหรุ ก็เป็นอุโมงค์ทางคนเดินลอดที่ เชื่อมต่อระหว่างสองจังหวัดนะครับ ก็คือทางด้านของกรุงเทพมหานครแล้วก็นนทบุรีนะฮะ กรุงเทพเนี่ย จะอยู่ที่เขตบางพลัดนะครับ ส่วนที่นนทบุรีเนี่ย จะอยู่ที่อำเภอบางกรวยนะครับก็ถือว่าเป็นอุโมงค์ทางคนเดินลอดที่เชื่อมต่อระหว่างสองจังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร และก็นนทบุรีครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ ป้ายสีเขียวด้านหน้าเนี่ยเขียนว่าทางออกนะ ก็เป็นจุดที่จะไปยังบริเวณของสถานีรถไฟนะครับ เดินระยะไม่ไกลนะครับสำหรับ อุโมงค์ทางคนเดินลอดที่สถานีรถไฟบางบำหรุ เดี๋ยวนี้นี่ก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงข้ามถนนนะ ใช้บริการของอุโมงค์ทางคนเดินลอดตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะเชื่อมต่อมายังสถานีรถไฟเลยนะฮะ เนี่ยมาถึงแล้วครับ สำหรับ สถานีรถไฟบางบำหรุนะครับ เนี่ยป้ายด้านหน้าที่มีลูกศรชี้ไป ทางขวานะครับเขาจะเขียนว่าอุโมงค์ข้ามถนนนะครับ หรือว่า Underground Passage นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรวมนะครับของ สถานีรถไฟบางบำหรุนะครับ ตรงช่วงที่ ผ่านอุโมงค์ทางคนเดินลอดมานะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็น สถานีที่อยู่บริเวณย่านฝั่งธนบุรีนะครับ ก็สามารถจะใช้บริการกันได้ครับหากต้องการโดยสารไปยัง ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์หรือว่าลงภาคใต้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานีสำหรับ รถไฟสายใต้นะครับแล้วก็การมีอุโมงค์ทางคนเดินลอดเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างสะดวกสบายแก่ผู้ที่มาใช้บริการรถไฟที่สถานีรถไฟบางบำหรุนะครับเอาครับสำหรับเรื่องราวของอุโมงค์ทางคนเดินลอดที่สถานีรถไฟบางบำหรุก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ